สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam ตอนนี้อยู่กลางทะเล ชายหาดพัทยา แดดร้อนมากๆเลย เสียไปหมดแล้ว น้ำมันลงก็เลยลงมาเดินค่ะ ดูดิ อันนี้ชายหาดข้างล่าง ร้อนมากเลยอ่ะ ไปซื้อหมวกมาน่ารักมากเหมาะกับสาวหวานๆอย่างเราเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นคนดีเก็บขยะด้วยน้องสาว
ปลากระป๋องทะเลค่ะ
นี่ คือปลากระป๋องของแท้ค่ะ
ปลากระป๋องทะเลปลาทะเลจริงๆกินเหมือนเดิม
สด จากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคค่ะ โอ้ยร้อนจุง
อยากลงไปตรงนู้นด้วย
โอ้ยคนเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้วันที่14ค่ะ14 เมษาคนเยอะจริง ไปถ่ายรูปแล้วนะโอ้ยเปียก เป็นเมนแต่ว่าอยากเล่นน้ำอ่ะเอออยากโดนน้ำแต่คงแบบไม่สุดของตัววันเปียกหรือว่ามีคนมาสาดน้ำดิฉัน แค้นมาก เปียกถึงแบบมีปีกเลยอ่ะ ดีนะแต่แบบกลางคืนรองรับได้เยอะไปแล้วค่ะบ๊ายบายอุ้ยนัดพอแล้วมัน